คุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครเจ้าพนักงานราชทัณฑ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็หลักๆนะครับสำหรับผู้ที่จะสมัครตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องมีวุฒิปวท หรือวุฒิปวสเนาะแน่ๆนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ นอกจากนั้นจะต้องมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 165เซนติเมตรนะครับ และขนาดรอบอกไม่ต่ำกว่า 80เซนติเมตรนะครับ ผู้ที่มีส่วนสูงนะครับ หรือรอบอกไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ทางกรมก็จะอนุโลมให้ได้ว่าสามารถต่ำกว่าเกณฑ์ไม่เกิน2เซนติเมตรนะครับ และทางกรมจะเอาส่วนสูงและกับรอบอกของเราเนี่ยมารวมกัน ซึ่งตัวเลขที่ได้ต้องไม่ต่ำกว่า 245 ถึงจะสมัครได้นะครับ ตัวอย่างเช่น คุณมีส่วนสูง 163เซนติเมตรแต่คุณมีรอบอก 85เซนติเมตรนะครับก็จะรวมกันเป็น 248เซนติเมตรทำให้สามารถสมัครได้ตามเงื่อนไขครับ
Wow.
อย่าลืมลองมาสมัครกันนะครับ เพราะว่าเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้แล้วครับ
ตามนี้นะทุกคน